ก็วันนี้นะคะหมอนุ่นนะคะสำหรับแท็บเนี่ยก็มีความกังวลใจนะคะ เรื่องของตัวคางที่จริงๆก็จะมีทรงอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่ายังต้องการความ V-shape มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเติม Filler เสริมโหงวเฮ้งเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามดูเลยค่ะนะคะ ก็จะฉีดเป็นตัว EPTQ นะคะ เป็นของเกาหลีนะ มียาชาก็จะไม่เจ็บนะคะ เสร็จแล้วนะคะแบบเร็วมากๆเลย นี่ อันนี้ก็จะเริ่มเห็นนะคะว่าตัวคางเนี่ย เริ่มมีลักษณะเป็น V shape มากขึ้นนะคะ
เป็นยังไงบ้างคุณแท็บเจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ